เอาล่ะ ก่อนหนุ่มโสดออกมานะฮะ นี่เก้าอี้สองตัว
อืม
ตั้งไว้รอเลิฟกูรู
คือวันนี้มาเป็นคู่แน่นอน
ใช่นะฮะ
สองคน
เรียกว่าเลิฟกูรูคู่นี้มาแบบคู่รักเลย
อ้าว
อ่าเพื่อจะได้สะท้อนมุมมองความรักให้สาวๆทั้ง สิบหก คนเนี่ย ได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจน เพราะนั้นประจำที่เลยครับเลิฟกูรู
ฉันค่ะ
Ay, if they want the smoke, then yeah, it's no jokes, boy, it's up. In the end zone, that's a T D, we finessing chuck. Filling up the stat sheets and they knowin' that's a plus. Back to back, highlight plays, all my moves is tough. Watch them all die out, I've been killing with my looks. Feeling like a pro, I've been schooling all these.
โอ้โห นะสวัสดีค รับ
อ้าว
สวัสดีค่ะพี่ไอ
เอาละครับ
สวัสดีค่
ซ์สวัสดีค่ะ
ต้อน
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับแดนนี่กับมิวกี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแม่เป็นเกียรติแก่ Take Me Out Thailand ฮะ
โอ้ยเป็นเกียรติมากค่ะขอแตะเลยนะคะ
ครับผมอ่ะ
นะสบายดีนะ
สบายดีครับ
โอ้ยคิดถึงเหลือเกิน
ค่ะ
คุณเป็นยังไงบ้าง
สบายดีมากครับผม
โอเคอ่ะต้องบอกเลยว่าคู่นี้
ค่ะ
เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งมาถึงตรงนี้นี่
ครับ
รักกันมากี่ปีแล้วฮะ แต่งงานเป็นครอบครัวมากี่ปีแล้ว
เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ
โอ้
แปดปี
เวลาผ่านไปรวดเร็วมากเลยเนาะ
คบกันนะคบกันแปดปีแต่ถ้าแต่งงานเป็นครอบครัวแบบแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะฮะ
มาค่ะพี่ไอซ์
ฮะ
เออเราต้องมีลิขสิทธิ์เออถูกต้อง
ครับผม
ฮะ
ห้าปีกว่าๆอ่
โอเค
ก็มีลูกช
า
ใช่
ครับ
ายน่ารัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ไอซ์
อืม
ผมเชื่อว่าเรื่องราวของทั้งคู่นะฮะผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็ประสบการณ์เหล่านั้นน่าจะถ่ายทอดไปสู่บรรดาคนโสดทั้งหลายที่กันวันนี้จะมาเจอกัน
ครับ โอ้โหเยอะ
ค่ะ
อืม
อ่ะเริ่มต้นแบบนี้
ครับ
Lady First กันเลย
ได้
มิว
โอเคค่ะ
เลย
กี้ครับมีอะไรจะแนะนำสาวโสดหน่อยไหมฮะในฐานะที่เราเคยผ่านช่วงเวลาความโสดมาละ
ที่ ความโสดความแซ่บที่ผ่านมาหมดแล้วอยากจะบอกว่าผู้หญิงของเรานะคะไม่ใช่จะถูกล่าอย่างเดียวเราต้องเป็นนักล่าด้วย
โอ้โห
แล้วเป็นผู้ล่าล่าแบบชาญฉลาด
เอ
อืม
อ
ล่าแบบฉันอยากได้ฉันต้องได้
เดี๋ยวนะโทษนะ
นี่พูดนี่
ไอ้ที่เห็นนี่ไม่ใช่เปียเป็นแส้ฮะ เป็นแส้
โอ้ โห
ใช่ค่ะ
ใช้ฟาดปั๊บปั๊บ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เออ
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็คือ
ประมาณนั้น
ยุคนี้คือเราจะต้องเป็นคนตั้งเป้าว่าเราอยากได้ใครถูกไหม
ถูกต้องค่ะพี่ไอซ์
แล้วถ้าเราตั้งเป้าแล้วเราต้องเอาให้ได้
เพราะอย่างตอนแรกที่หนูเห็นพี่แดนนี่เนี่ยหนูบอกเลยกับเพื่อนเลยว่าคนเนี้ย
ครับ
ฉันต้องได้
อ้าวแดนนี่ตกลงคุณเป็นเหยื่อเหรอเนี่ย
คนนี้
คือเอาจริงนะอันนี้ผมผมต้องผมต้องบอกตรงๆว่าจริงๆบางทีเนี่ยเราเป็นนักล่ามาตลอดเนี่ย
คุณเป็นเหยื่อ อ่า
บางทีถ้าเราอยากจะได้บางอย่างเนี่ยเราต้องยอมเป็นเหยื่อในบางมุม
อ๋
อืม
นี่มันจะมีคลิกนิด
อ
อ๋อเราเป็นเหยื่อเพื่อล่อให้เขามาแล้วเราก็
นึง ไอ
ตะครุบพอดีอ๋อ
้ feel นั้น feel นั้น
อ๋อทำเป็นนอนนิ่งๆพอเข้ามาใกล้แวบนี้เลย
เออเออ
แบบนั้นเลยค่ะน้าเนก
อ่ะตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วว่าใครล่าใครกันแน่
ครับ
แต่ที่แน่ๆนะครับเรื่องราวของคุณทั้งคู่จะมี
อืม
ค่ะ
ประโยชน์ต่อสาวๆทั้ง สิบหก คนแน่นอน
แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นเลิฟกูรูประจำที่เลยครับ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวครับ
ไป แม่ก็เรียกว่าเป็นคู่รักหนุ่มสาวที่นะ
ค่ะ
ก็มีความเป็นเพื่อนกันในขณะที่ก็มีความเป็นสามีภรรยาคนรุ่นใหม่ที่น่ารักนะฮะ